สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผม วันนี้จะพามาดูพระปิดตาหลวงพ่อปู่ทาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกกันครับ หลังจากคลิปที่แล้ว พาไปดูพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ขออนุญาตย้อน ไปคลิปที่แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์เนี้ย ได้ทำคลิป ให้ทุกท่านชมกันเมื่อคลิปที่แล้วก็คือคลิปของวันที่ 7 พฤศจิกา67นะ วันนี้ก็ ไม่ได้ไว้วางใจนะครับก็คือเอาพระมาเช็คอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าพระจะมีปัญหาเนาะ รู้สึกว่าพระจะมีปัญหา เช็ครายละเอียดแล้วมันมีบางจุดที่ว่า มันไม่ได้เป็นมาตรฐานนะ เดี๋ยวพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ขออนุญาตเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ จะมาบอกว่า ตกลงแท้หรือเก๊นะครับแต่ว่ามันมีบางจุดที่ ไม่เป็นมาตรฐานเนาะ แต่องค์นี้ขออนุญาตเช็ค เช็คอีกแล้วนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับก็ขออนุญาตตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเนาะครับผม ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาประจำวันนี้นะครับประจำวันนี้ พระปิดตาองค์ในมือของผมนั่นคือพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพิมพ์ มวยผมนะพิมพ์มวยผมแต่องค์นี้ทำพิเศษทำมวยให้ยาวเลย <laughs> มวยผมตรงนี้นะครับไม่ เขาเรียกว่าไม่เป็นที่ อะไรนะไม่เป็นที่จดจำก็ได้ครับคือมันไม่ได้เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ก็คือมวยผมพวกนี้เขาจะทำด้วยมือเนาะ เขาจะทำด้วยมือเขาคลึงหุ่นเทียนเขาคลึงเทียนเส้นเทียนแล้วก็มาทำมวยขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ก็คือจะสั้นจะยาวจะอะไรก็แล้วแต่จะเกิดได้ทั้งนั้นนะครับ แต่องค์ในมือผมนี้ถือว่าแท้นะครับพระตาพิมพ์มวยผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกแท้องค์นี้แท้แต่ว่าองค์ที่แล้วก็ต้องถ้าเกิดเก๊ก็ต้องขอโทษทุกท่านไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า จะ มีบางจุดที่จะไม่เข้ากับมาตรฐานเนาะ ตามประวัติหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกขออนุญาต พูดถึงประวัติหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พอคร่าวๆก็แล้วกันนะครับก็คือปีเกิด ปี เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ปีมรณภาพนี่สมควรจะพูดถึงเนาะเนื่องจากว่าเกี่ยวพันกับการอ่านเนื้อโลหะพระของผมนะ ครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยท่านเกิดเมื่อปี 2379 นะครับผมประมาณ 2379 แล้วก็ รู้สึกแต่ในหนังสือไม่ได้บันทึกไว้ว่า มาเป็นเจ้าอาวาส วัดพะเนียงแตกตอนไหนแต่เขาระบุว่าท่านมา เห็นที่รกร้างว่างเปล่านะแล้วก็มาตั้งเป็นวัดหรืออะไรสักอย่างนะเมื่อประมาณอายุ 51 นะครับ เกิดปี 2379 แล้วก็ มาสร้างวัดปีตอนอายุ 51 ก็ ถ้าเกิดจะ ประมาณการคร่าวๆก็หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกก็จะมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตกเมื่อปี 2430 นะประมาณนั้นเนาะบวกลบ ก็ไม่น่าจะเกิน 5 ปีนะครับ แล้วก็มามรณภาพปี 2463 ข้างในนะ 63 ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น 63 เนาะ ครับผม ต่อไปก็จะมาพูดถึงองค์พระในมือผม นะครับก็องค์พระในมือของผมก็คือเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พิมพ์มวยผมนะครับ พิมพ์มวยผมนะครับผม หลวง พระประเภทหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยสิ่งที่จดจำนะสิ่งที่จดจำจริงๆแล้วพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจะทำไว้สองลักษณะก็คือ เป็นพิมพ์ปั้นนะพิมพ์ปั้นแล้วก็ เป็นพิมพ์เป็นพระที่ถอดพิมพ์นะพระถอดพิมพ์ชุดหนึ่งแล้วก็พิมพ์ปั้นชุดหนึ่งแต่ที่วงการให้ความนิยมแล้วก็ให้ความยอมรับกันก็คือเป็นพิมพ์ปั้นนะเป็นพิมพ์ลาดปั้นลอยองค์เนาะ ครับ พระทุกองค์ที่ ทุกจุดที่เขาทำขึ้นมาก็คือทำด้วยมือครับพิมพ์ปั้นเนี่ยแต่ส่วนที่เป็นพระถอดพิมพ์มันรู้สึกว่าทางวงการเขาไม่ยอมรับเนาะแต่ถ้าเกิดเอามาใช้ก็ใช้ได้อยู่แต่คนต้องดูเป็นนะครับหลวงพ่อทาเนี่ย พระถอดพิมพ์นะครับหลวงพ่อทานะพระถอดพิมพ์ของท่านมีเนาะแต่ว่าคนต้องดูเป็นนะฮะ พระถอดพิมพ์ก็จะมีคีบนะมีคีบ นะ หลวงพ่อทาท่านก็ถอดพิมพ์พระตัวเองเหมือนกันก็อย่างที่ผมเห็นมาก็คือเป็นพิมพ์เสียแหลม เป็นพิมพ์เสียแหลมมีคีบถึงผมได้มาทีแรกเอ๊ะทำไมหลวงพ่อทาถึงมีคีบข้าง อ๋อก็ ระบุได้ว่าท่านถอดพิมพ์พระตัวเองเหมือนกัน พระที่ท่านถอดพิมพ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อทับวัดทองนะฮะ ที่ถอดพิมพ์ที่เห็นนะหลวงพ่อทับวัดทองนี่รู้สึกจะถอดเยอะเพียงแต่ว่าคนต้องดูเป็นแล้วก็อ่านเนื้อโลหะเป็นเนาะ ถ้าดูไม่เป็นตีเก้เลย <laughs> ผมเจอหลายองค์ครับแต่ว่าบางทีก็เราก็มีเงินจำกัดนะก็เลยไม่ได้เช่า มาไม่ได้เช่าบูชามาสำหรับพระถอดพิมพ์หลวงพ่อถานะ เอามาใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าวงการเขาไม่ยอมรับก็คือมันไม่มีราคาแค่นั้นเองนะ สำหรับ พระชุดที่หลวงพ่อทาถอดพิมพ์เอาไว้นะครับมีนะครับว่าพระปิดตาหลวงพ่อทาที่ถอดพิมพ์ไว้ แล้วก็เขาก็มีเล่นหากันมานานแล้วพอหลังๆเขามีของเก๊ออกมาเยอะก็รู้สึกจะเลิกเล่นกันไปหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ครับผม มาพูดถึงพระองค์ในมือของผมครับ พระที่เป็นลักษณะที่เป็นมาตรฐานสากลที่ วงการเขายอมรับก็คือเป็นพระพิมพ์ปั้นนะครับพิมพ์ปั้น ลักษณะพระพิมพ์ปั้นก็ สิ่งแรกที่สมควรเรียนรู้และจดจำก็คือหุ่นเทียนของท่านนะครับหุ่นเทียนของท่าน ก็เหมือนกับหลวงปู่เอี่ยมกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ ต้องศึกษาหุ่นเทียนก่อนนะครับ หุ่นเทียนก็จะเป็นอีกเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละท่านนะครับ หุ่นเทียนของ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยเขาจะทำหุ่นเทียนออกมาก้มๆนิดนึงนะครับแต่ข้างหลังจะเป็นคอบาก นะฮะอันนี้ที่สมควรจดจำ ที่สมควรจดจำครั้งที่อันที่สองก็คือเส้นยันต่างๆเส้นแขนต่างๆพวกนี้นะครับ เขาจะขึงเส้นเทียนด้วยมือแล้วก็มาแปะทีละจุดแปะทีละจุดเหมือนตำราของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังแล้วก็หลวงพ่อทับวัดทองเลยนะครับแต่ว่าหุ่นเทียนคนละอย่างกันเนาะหุ่นเทียนคนละอย่าง ส่วน มวยผมที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะ มีมวยผมแบบสั้นแบบยาวแบบกลางๆนะครับอันนี้ใช้เป็นมาตรฐานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาทำด้วยมือเนาะพอเขาทำด้วยมือเสร็จปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีแล้วแต่อารมณ์คนปั้นนะคนปั้นจะปั้นสั้นปั้นยาวหรือปั้นหรือไม่มีปั้นก็มีนะอาจจะมีเหมือนกันนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับมวยผมตรงนี้นะครับก็คือไม่ได้เป็น ทำถ้าเขาทำมาโดยไม่ใช่เป็นมาตรฐานนะ อันดับสองอย่างที่บอกก็คือการศึกษาเส้นเทียนเส้นขานะเขาทำด้วยมือเขาขึงเส้นเทียนมาแปะแต่ละทีละจุดทีละจุดนั่นเอง แล้วก็พระหลวงพ่อทาเช่นเดียวกันก็คือไม่มีที่เขานิยมนะครับไม่มีตะเข็บข้างไม่มีคีบไม่มีตะเข็บข้างนะที่เขาวงการเขานิยมนะครับที่มีคีบก็ ก็ เป็นพระที่ถอดพิมพ์ของท่านนะเพียงแต่ว่าต้องคนดูต้องดูเป็นเนาะแต่เอามาใช้ได้อย่างเดียวก็แต่มาขายไม่ขายก็ไม่น่าจะได้นะพูดถึงนะรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยวงการเขาจะไม่ยอมรับกันนะ ครับผม อันดับแรกดูหุ่นเทียนเนาะอันดับที่สองดูศึกษาเส้นยันนะฮะ อันดับที่สามก็คือ ที่พิมพ์ที่เขานิยมก็คือไม่มีคีบนะฮะ ก็จะประมาณนั้นสำหรับการศึกษาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ ครับผม วันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับเอาพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกมาให้ทุกท่านดูกันแล้วก็ พระปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมของคลิปวันที่7พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คอีกรอบหนึ่งเนาะ เช็คอีกแล้วขออนุญาตตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่า แท้เก๊ยังไงแต่รู้สึกว่าจะไม่น่าจะรอดนะผมดูย้อนเข้าไปดู เอาพระมาดูเช็คตรวจสอบดูใหม่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่รอดนะ ถ้าเกิด คลิป คลิปวิดีโอของ พระปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมหายไปก็แปลว่าพระองค์นั้นไม่แท้นะครับผมขออนุญาตไว้ล่วงหน้าว่าผมจะลบนะครับถ้าไม่แท้ผมจะลบออกเลยนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ